ฟังด่วนๆเลยครับคุณผู้ชมครับอัปเดตสถานการณ์ล่าสุดตามแนวชายแดนของไทยเราประจำวันที่9ธันวาคมครับณนะเวลา21นาฬิกา30นาทีซึ่งก็ต้องบอกเลยว่ากริปเพ่นมาแล้วนะครับทิ้งบอมคาสิโนทันทีบริเวณพื้นที่ช่องจอมพร้อมกับรายงานล่าสุดออกมานั้นปลิดชีพ2นายพลบีสคิวแบบสิ้นชื่อกันทั้งกองร้อยและก็ยังมีภาพล่าสุดครับโดยเปิดสภาพตาควายที่ฝั่งฐานคอมนเนี่ยได้มีการถ่ายออกมารวมไปถึงยังมีการอัปเดตจากหลายภาคส่วนไม่ว่าจะเป็นกองดับ ภาคหนึ่งกองรับภาคสองและก็โซนจนทบ,บุรีตราดเนี่ยที่ยังตึงกําลังกันแน่นโขอ,อยู่ณนปะัจจุบันตอนนี้บอกเลยว่าดูเดือดตลอดแนวกันเลยทีเดียวซึ่งเรื่องราวหมดจะเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องกันเลยครับคุณผู้ชมครับมาเริ่มจากอัปเดตเรื่องราวล่าสุดกันก่อนนะครับคือด่วนที่สุดเลยนะเมื่อเวลา2องทุ่มยีนาทีครับเครื่องบินรบกริบเพนของเราเนี่ยก็ได้มีการเปิดปฏิบัติการโจมตีทางอากาศครับทิ้งระเบิดแรงสูงเข้าใส่บ่อนคาสิโนลิมเฮงในบริโอซมาครับอยู่ตรงข้ามกับช่องจอมจมังว ซึ่งบ่อนคาสิโนแห่งนี้ถูกกองทัพกัมบูชาใช้เป็นสถานที่ปล่อยโดนพรีชีพและก็ซุกซ่อนรถยิงจรวดหลายลำกล้องหรือว่าบีเอ็มยี่สิบเอ็ดเนี่ยรวมไปถึงยังเป็นจุดสะสมกําลังพลของฝ่ายกัมพูชาด้วยงานนี้ก็โดนกริปเพนเนี่ยเสิร์ฟไข่จัดหนักแล้วมาแบบปิดท้ายมื้อเย็นของวันด้วยนะครับสำหรับเครื่องบินรบกริปเพนของเราเนี่ยก็ขึ้นแบบดักหน้าดักหลังเขมรทันทีซึ่งในวันนี้เอสโบกเนี่ยก็มีการเสิร์ฟไข่มื้อเย็นให้กับฐานเขมรบริเวณบริชช่องบกจังหวัดอุบลตรงเป หลังจากขาเขมรครับโยนอาวุธหนักใส่ด้านได้เราอย่างต่อเนื่องพร้อมกับ ยังมีการทิ้งระเบิดน้ำวิถี gbu 1 2เนี่ยทำลายคลังเก็บจรวด bm ย1บของカメมดในจังหวัดอุดรมีชัยซึ่งก็น่าจะเพียงพร้ําไปพอสมควรครับก่อนที่ต่อมานั้นคลิปเพ่นจะขึ้นมินถลม่มแต่ห้วยตาามรียแนวรบเขาพระวิหารและทิ้งบอมถลม่มคาสิโนโบริเวณปุที่ช่องจอมจังหวัดสุรินนั่นเองนี่เป็นเหตุการณ์ล่าสุดแบบเรียลไทม์เลยนะครับคือคลิปเพ่นของเราเนี่ยจัดหนักจัดเต็มมากๆกลากคงคืนก็ไม่เว้นตอนเช้าก็ไม่เว้นแต่อีกหนึ่งเรื่องราวที่จะมาอัััปปเเดดตกกกกกนนนนครรรบบ็็ืออาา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 ยยงงงสสล่สุ่ บริเวณบริษีกองรับประที่2ครับเรียกว่าดูเดือดกว่าที่คิด เพราะอะไรขเขมรมมีการระดมยิงใส่ไทยเราครับมากกว่า5,000นัดโดยก็เป็นรอบรที่2ที่ออกมารายงานสถานการณ์ตั้งแต่เวลา9นาฬิกาถึง17นาฬิกาเลยครับของวันนี้ซึ่งฝ่ายกบ,บูชาโจมตีเราอย่างหนักนะครับทั้งการสู้รบขยายวงกว้างและก็มีความรุนแรงด้วยจรวดหลายลำกล้องเบียม21ประมาณ125ครั้งแล้วกระสุนลูกจรวดเนี่ย5,000นัดยามีกครั้งว่า5,000นัดในการยิงไทยเราบวกกับโดนติดระเบิดครับจำนวน33พื้นที่ เพื่อที่จะเล่งใส่ฐานที่มั่นของฝ่ายเราครับในหลายแนวรบเลยโดยเฉพาะในบริเีช่องอานม้าช่องบกจังหวัดอุบลเถียงตามม็อกจังหวัดศรีสะเกดและก็ช่องคณาปราสาทตตาควายซึ่งฝ่ายเราก็ ไม่น้อยหน้านะครับขมิมายัางไงเราก็ตอบโต้ไปแบบนั้นแบบได้สัสดส่วนกันคือดูจากการใช้อาวุธเนี่ยก็รู้เลยนะครับว่าเฮ้ยมันหนักนะ5 0 0 0นัดแล้วก็โดนทิ้งระเบิดเนี่ยอีก33บพื้นที่หนักสุดก็เป็นอานา้าช่องบกปราสาทคนาแล้วก็ปราสาทตาควายแล้วสถาน,นการณ์ปัจจุบันตอนนี้นะครับก็ยังอยู่ในการวางกําลังอยู่ซึ่งจากการประทะที่ผ่านมาครับฝ่ายเราเองก็มีการสูญเสียนักครบกล้าพิทักษ์ชาติไปจานวน4นายบาดเจ็บรวมแล้วเด็กหกสิบแปดนายส่วนฝ่ายกัมพูชาครับคาดว่าจะมีกเกษตรเนียชีวิตท บาดเจ็บยังประเมินไม่ได้โดยก็ยังมีอีกหนึ่งรายงาน,นครับเรียกว่าขเมศเนี่ยเปิดฉากด้วยการโจมตีจรวดพีเอ็มยี่สิบเอ็ดแล้วก็มีการใช้โดนทิ้งระเบิดในหลายพื้นที่กันไปแล้วนะครับโดยเฉพาะพื้นที่ปุมมะเขือและก็ปราสาทตาเมือนทมที่ขเมศยังมีความพยายามอย่างหนักเพื่อจะต้องการยึดคืนส่วนฝ่ายไนเราครับตอบโต้ด้วยอาวุธ เล็งตรงอาวุธวิถีโค้งซึ่งสามารถสร้างความเสียหายได้ในระดับหนึ่งเลยแล้วสําหรับพื้นที่สําคัญทั้งหมดนี้เนี่ยฝ่ายเราก็จะคงรักษาอย่างเต็มที่ครับและจะเข้าควบคุมที่หมายสําคัญต่างๆปัจจุบันตอนนี้เนี่ยเราก็กําลังต้านทานการโจมตีของขเขมรอย่างต่อเน,นื่องอยู่นะครับและก็จะพยายามผลักดันฝ่ายกัมพูชานเนี่ยที่ลุกล้ําแผ่นดินไทยเราออกจากพื้นดีให้ได้แต่ก็ยังมีอีกหนึ่งรายงานครับในช่วงเย็นที่ผ่านมาเมื่อเวลา19บเกนาฬิกาสานาทีเขมรมีการยิงจรวดบีเอ็มเนี่ยลงบุรีพร เราสูญเสียทหารกล้าอีกหนึ่งนายและก็มีกําลังพลบาดเจ็บอีกจนนํานวน5นายช่วงเงย็นของวันก็ถือว่ามีความดุเดือดและก็มีความหนักหน่วงเหมือนกันแต่อีกหนึ่งเรื่องราวครับที่อยากจะพูดถึงเลยก็เป็นข้อมูลแบบชัดเจนแจ่มแจ้งล่าสุดครับมีรายงานออกมาว่า4ีทหารเมียสคิวส่วนหน้าเนี่ยสิ้นชื่อไปแล้วหลังจากโดนเราถล่มรัวยิงเข้าไปโดยก็เป็นการรายงานข่าวจากกองรพที่สองครับทราบว่าฝั่งกัมพูชานั้นมีการสูญเสียกําลังพลทั้งบอกอหน่วยอกุกรเมียสคิว ของหุ้นเซนจํานวน4นายเป็นนายพลหนึ่งสองนายนะครับและก็เป็นหัวหน้าหน่วยต่างๆเนี่ยอีกหลายคนเลยซึ่งรายงานในวันนี้นะครับก็เป็นพลตีหะงวนเซียงเป็นผบอหน่วยโอกรักพี่ทักษ์ุนเซนครับที่มีการจัดกําลังพล20คนเป็นผู้แทนและนําเงินสิ่งของเนี่ยไปร่วมเคารพและก็ไว้อาลายัยบอกอหน่วยโอกรักจํานวน4คนที่โดนในเรวถล่มบริเวณบุรีอําเภอจอมกระสานจังหวัดพระวิหารเรียกว,ว่ายศใหญ่มากๆนะครับคนแรกที่เสียชีวิตของ b บีคิวรับก็เป็นพลตีจินโจรคนที่2ก็เป็นพลจัตวา ยวนซิงคนที่3ก็เป็นพลตีแจมริทีคนที่4ครับก็เป็นพันตีกอมซานซึ่งทั้งหมดที่กล่าวมานี้ก็เป็นหน่วยองครักษ์พ,พิทักษ์คุนเซนเรียกว่าเป็นหน่วยสําคัญเลยครับที่ใช้จรวดเบมยี่สิบเอมแล้วก็รถถรวมถึงโดนด้วยหลังจากการประทะกับไทยเรานั้นเนี่ยก็กลายเป็นว่าสิ้นชื่อไปเป็เรียบร้อยแต่ว่างานนี้เนี่ยสังเกตชัดเจนเลยครับว่าการประทะครั้งนี้ขามนจะมีการเปิดเผยรายชื่อผู้เสียชีวิตอย่างน้อยนเนี่ยก็มีการเปิดไม่เหมือนกับรอบที่แล้วนะครับ ซึ่งก็มีการคาดกันออกมาครับเพื่อไม่ให้เกิดข้อคอรหาจากเจ้ากัมพูชาเองอย่างเช่นการประกานที่ผ่านมาเนี่ยมีการปล่อยแบบร่างของหารคเหมรนครับทิ้งกลางป่าและก็ไม่เปิดเผยยอดผู้เสียชีวิตอย่างแท้จริงด้วยโดยก็เป็นรายงานล่าสุดมาจากฝั่งเบื้องลึกเบื้องหลังจากคเขมรนเองนะครับที่มีการจัดงานต่างๆในการเลื่อนยศหลังจากประทะไทเราแล้วเสียชีวิตส่วนอีกเรื่องราวหนึ่งครับอยากพูดถึงมากๆก,ก็คือล่าสุดมีภาพประสาทตาควายออกมาเรียกว่าได้รับความเสีย หายอย่างหนักหลังจากที่เราครับมีทั้งคลิปและก็อะไรต่างๆเนี่ยในการทิ้งบอมใส่ปราสาทตาควายล่าสุดก็มีภาพออกมาแล้วนะครับกลายเป็นว่ายับเยินเหลือเกินนะมีทั้งเศษฝุฟฟ่นมีทั้งก้อนหินที่ตกลงมาต่างๆนานาและก็ต้องบอกเลยว่าอยากใจหนักกว่านี้อีกนะครับเขมนน่าจะเข้าไปอยู่ไม่ได้เลยนะกับบริเวณปราสาทตาควายน่าจะขยับ เข้าไปในเนินถามมาสูนหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะครับยังไม่มีรายงานออกมาแต่ที่แน่แนกลายเป็นว่าสภาพเนี่ยโอ้โหเละตุ้มเป๊ะซึ่งเราเองก็พร้อมที่จะถอนลงมาเหมือนกันเพื่อที่จะแลกกับขมินในการออกจากปราสาทแล้วเราก็จะเห็นชัดเลยครับกับบังเกอร์กระสอบทรายเนี่ยที่ ไปอยู่ตรงนั้นไปอุดรูอยู่ตรงนั้นจริงๆหน้าจอกไม่ได้แล้วนะครับตอนนี้เพราะว่าอุดรูเยอะเหลือเกินโดยก็ยังมีอีกหนึ่งเรื่องราวรายงานครับก็คือที่ว่าการอำเภอพนมนรักจังหวัดสุรินทร์ครับประกาศเตือนคืนนี้กัมพูชาอาจจะเตรียมปล่อยโดนทิ้งระเบิดจานวน600ลําลำซึ่งก็ขอให้ประชาชนในพื้นที่นั้นเข้าที่ปลอดภัยในเวลากลางคืนด้วยนะครับเราก็ประมาทไม่ได้ถึงแม้ว่าขบมนจะบินมาหรือไม่บินมาเนี่ยก็ต้องเอาความปลอดภัยไว้ก่อนนี่ก็เป็นการรายงานแลับเดล่าสุดในส่วนของกองทัพภาคที่2นะครับส่วนอีกพื้นที่งครับกอ ภาคที่1เนี่ยก็มีการสรุปผลรายงานออกมาแล้วประจำวันที่9ธันวาคมนะครับก็เรียกว่าจุดหลักๆที่เราสามารถยึดได้เนี่ยเป็นพื้นที่บ้านหองยาแก้วแบบ100%เซตส่วนพื้นที่บ้านหนองจานครับตอนนี้อยู่ระหว่างการปฏิบัติต่อเป้าหมายเพิ่มเติม,เ,ตมเราก็สามารถยึดได้ส่วนหนึ่ง แล้วแต่ว่ามีฝ่ายกัมพูชาเนี่ยต้านทานอย่างหนักโดยกระดิงจากอาวุธชนิดต่างๆโดยเฉพาะจรวดบียมยีเนะครับเข้ามายังหมู่บ้านที่ชาวกัมพูชาเคยอยู่อาศัยก่อนที่จะเกิดสถานการณ์ความขัดแย้งขมนก็ยังสู้อย่างหนักต้านทานอย่างหนักกับบ้านหนองจานอีกพื้นที่หนึ่งที่เราสามารถยิดได้ครับก็เป็นพื้นที่บ้านครองแผงอำเภอตาพยาซึ่งหน่วยเฉพาะกิจที่11นั้นปฏิบัติภารกิจสําคัญมากๆก็คือการใช้รถถังยิงทำลายบ่อนคาสิโนในฝั่งกัมพูชาที่อยู่ติดแนวเขตชายแดนในพื้นที่ตรงข้าม เป็นที่ตั้งปืนกลเลยครับและก็อาวุธยิงนัตุนต่างๆรวมถึงเป็นแหล่งรวบรวมยุทธปกรณ์ด้วยเราก็จัดการแบบเสร็จสัดพร้อมกับปักธงไปได้เรียบร้อยกับบริเวณนั้นอันนี้เป็นการอัปเดตออกมาจากกองทัพภาคที่1นะครับคุณผู้ชมท่านใดสนใจความบันเทิงไร้ขีดจ,จากัดแบบครบวงจรครับที่รวบรวมแอปสตรีมมิ่งชื่อดังโดยเริ่มต้นเพียง49ประหยัดมากกว่า70%ครับก็สามารถติดตามรายละเอียดกับ NF s t r e a m i n g ไม่ว่าจะเป็นการดูหนังฟังเพลงก็ลื่นไหลไม่มีสะดุดแบบที่ว่าครบจบในที่เดียว ส่วนอีกพื้นที่หนึ่งดุเดือดไม่แพ้กันครับตอนนี้มีการแจ้งเตือนเดอออกมาก,กับเขตพื้นที่จังหวัดตราดท่ากุ่มและก็บ้านํำรากก็มีรายงานว่าพบดวนจํานวนมากบินอยู่เหนือพื้นที่ครับแล้วทางอําเภอเนี่ยก็ได้ประกาศแจ้งเตือนให้ประชาชนยังไม่ออกจากพื้นที่นะเร่งอพยพทันทีหรือว่าเคลื่อนย้ายไปยังจุดที่ปลอดภยัยเพราะการข่าวเนี่ยมีการระบุว่าอาจจะมีการตอบโต้จากฝั่งเขมรครับโดยการใช้อาวุธยิงไกลในช่วงนี้โดยสถานการณ์ล่าสุด ในบริเวณพื้นที่บ้านสาหลังนั้นนาวิกตราของเราครับสามารถทําลายคลังน้ํามันเป็นที่เรียบร้อยกับบ้านสามหลังในเวลาช่วงเย็นของวันนี้เลยนะครับแต่ผ่านไปสิบห้าชั่วโมงเนี่ย ก็ยังปะทะกันแบบปรปรายด้วยกันทั้งสองฝ่ายนะครับแล้วรายงานจากแนวหน้าก็ได้ยินเสียงปืนใหญ่แบบดังสนั่นบริเวณพื้นที่เลยซึ่งเป็นปืนใหญ่ของฝั่งเขมรที่มีการยิงลมใส่ไทยเราอยู่ที่อาคารคาสินโนธรมดาโดยยิงตรงมาบริเวณบ้านสามหลังที่เราสามารถยึดได้นั่นแหละครับทำให้หารไดเราบางส่วนเนี่ยก็ต้องล่าถอยกลับมาเหมือนกันตั้งหลักกอดเพราะจุดตรงนั้นเนี่ย แทบจะไม่มีที่กำบงังแลรก็เป็นเป้านิ่งเป้าโล่ง,เงๆเลยสําหรับพื้นที่นาวิกโยธินตราสนะครับผ่านมาสิชั่วโมงเนี่ยเราก็ยังบุกเข้าพื้นที่ของเขาเมรไม่ได้คือเขาก็เตรียมการมาเป็นอย่างดีแหละหนุรถพิเศษเบียยคิวรับพบกับหนุรถพิเศษอนไทยเราไม่ว่าจะเป็นรีคอนหรือว่าเสือคาบดาบปนุษย์กบก็ต้องวัดการจัดตั้งกับงานนี้ อ่ะนี่ก็เป็นเรื่องราวอัปเดตล่าสุดนะครับเกี่ยวกับบริเวณแนวชายแดนซึ่งก็น่าจะหมดวันพอดีตั้งแต่ช่วงเช้าจนถึงช่วง21นาฬิกาหลังจากนี้ก็คอยติดตามกันต่อแะครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้างขาเขมนจะมีการระดมยิงในช่วงกลางคืนไหมหรือว่า เหตุการณ์มันจะเป็นยังไงคงต้องเฝ้าระวังกันเหมือนเดิมนะครับเอาแล้วในส่วนของคลิปนี้ผมเองก็มีเพียงเท่านี้ครับหากคุณผู้ชมชอบกันอัปเดตเรื่องราวแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดซับสไคร b ์เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยคิดอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์ Comment. เข้ามาพูดคุยจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยแล้วเจอกันใหม่กับข่าวเด่น,นคลิปหน้าสําหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบายบายใช่การสนอลมหาใช่หอยเป่า ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งครับ NF Steaming ความบันเทิงครบวงจร